เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ หก ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาต่อกับข้อ สี่สิบเอ็ด กันเลย ข้อ สี่สิบเอ็ด นะคะ โจทย์ถามว่า โครงสร้างใดไม่พบในเซลล์สัตว์นะคะกอไก่ไมโทคอนเดรีย choice ขอไข่ ไรโบโซม คอควาย เยื่อหุ้มเซลล์ งองู ผนังเซลล์ และจอจาน middle lamella ค่ะ โดย choice หนึ่งถึง choice ห้านะคะ ก็จะสลับกันไปตั้งแต่กอไก่ถึงจอจานเลยเนาะ สำหรับข้อนี้นะคะ เขาพูดถึงออร์แกเนลต่างๆภายในเซลล์นะคะ แล้วถามว่าโครงสร้างใดไม่พบในเซลล์สัตว์ อ่ะ ทีนี้การที่เราจะรู้ได้เนี่ยว่าโครงสร้างใดพบในเซลล์สัตว์หรือว่าไม่พบในเซลล์สัตว์นะคะ เราก็ต้องมาดูเนอะว่าความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์เนี่ย มันมีออร์แกเนลที่ต่างกันในเรื่องใดบ้างนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เป็นความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์นะคะอ่ะ ลักษณะแรกนะคะ ก็คือ cell wall ค่ะ สำหรับเซลล์พืชนะคะ จะมี cell wall หรือว่าผนังเซลล์ โดยประกอบด้วยสารชนิดเซลลูโลสค่ะ ในขณะที่เซลล์สัตว์นะคะ จะไม่พบผนังเซลล์ค่ะ อ่ะ อันนี้คือความแตกต่างแรกนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูคลอโรพลาสต์สำหรับเซลล์พืชนะคะ แน่นอนว่ามันจะต้องมีคลอโรพลาสต์เพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง แต่ว่าเซลล์สัตว์นะคะ มันสร้างอาหารเองไม่ได้ ก็เลยไม่มีคลอโรพลาสต์นั่นเอง ความแตกต่างที่สามที่เราจะมาดูนะคะก็คือ vacuole ค่ะ สำหรับเซลล์พืชนะคะ จะมี vacuole ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า central vacuole นั่นเอง ในขณะที่เซลล์สัตว์นะคะ จะไม่มี vacuole อ่ะ อันนี้คือความแตกต่างอย่างที่สาม ต่อมาเราจะมาดู ไลโซโซมค่ะ สำหรับเซลล์พืชนะคะ จะไม่มีไลโซโซม ในขณะที่เซลล์สัตว์เนี่ยจะมีไลโซโซมค่ะ และความแตกต่างอย่างสุดท้ายนะคะ ที่เราจะไปดูก็คือเซนทริโอล สำหรับเซลล์พืชนะคะ จะไม่มีเซนทริโอล ซึ่งต่างจากเซลล์สัตว์ที่มีเซนทริโอลนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างนะคะ ระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์เนาะ ทีนี้ เราดูความแตกต่างไปแล้ว เราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์กันดีกว่า โจทย์เนี่ยเขาถามว่าโครงสร้างใดไม่พบในเซลล์สัตว์ใช่ไหม อ่ะสำหรับกอไก่ไมโทคอนเดรียนะคะ ไมโทคอนเดรียเนี่ยจะเป็นออร์แกเนลที่พบได้ทั้งในเซลล์ผัด เซลล์สัตว์และเซลล์พืชนะคะ อ่ะก็เลยพบในเซลล์สัตว์ด้วย ขอไข่นะคะ ไรโบโซม ก็จะพบทั้งในเซลล์สัตว์และเซลล์พืชเช่นเดียวกัน คอควายเยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ก็จะพบได้ทั้งเซลล์สัตว์และเซลล์พืชเลย ส่วนงองูผนังเซลล์นะคะ ผนังเซลล์เนี่ยจะพบเฉพาะในเซลล์พืช แต่ว่าไม่พบในเซลล์สัตว์เนอะอ่ะที่เราเขียนไว้เมื่อกี้ เพราะฉะนั้นโน้ตไว้ว่าไม่พบในเซลล์สัตว์นะคะ และจอจานค่ะ middle lamella middle lamella เนี่ยพี่ไม่ได้เขียนไว้ในตารางเมื่อกี้เนอะแต่ว่า middle lamella เนี่ยก็เป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่พบในเซลล์สัตว์เช่นเดียวกัน สรุปแล้วนะคะ โครงสร้างที่ไม่พบในเซลล์สัตว์เนี่ย ก็จะมีผนังเซลล์แล้วก็ middle lamella ซึ่งตรงกับ choice ในข้อ สาม นั่นเองค่ะ เป็นข้ององูและจอจาน สำหรับข้อนี้นะคะ น้องๆก็ต้องรู้ก่อนว่า ในเซลล์สัตว์และเซลล์พืชนะคะ มันมีความแตกต่างกันในเรื่องใดออร์แกเนลใดพบในเซลล์สัตว์ออร์แกเนลใดพบในเซลล์พืชนะคะ ถึงจะทำโจทย์แนวๆนี้ได้เนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง